ปู่เสือสายเขมรอันนี้เป็นเลขคำนวณเล่าดิปู่เสือน่ะ
แม่น
เล่าให้สามเก้าห้าสามขยายแปลงออกมาตัวเลขเล่ากับมีหาสามเก้าสามเก้าห้าเท่านี้สามทั้งหมดทั้งล่างอีหลี
เนาะ
สามเก้าห้าสี่สามพี่น้องจำได้ว่าลิชาบอกสามสี่เลขจะออกตัวไหนเลขจะออกสามสี่อยู่หันบ่ได้คือเก่าล่ะบ่เสียหลานพี่น้องเอ้ยแม่รัดก็ได้
อืม เอากลับกล้องหน้าจักหน่อยนะครับ
ได้หรือยัง
กล้องหลังจักหน่อย
โทรโทรโทรเร็วๆ เอฟ ซี เดี๋ยวตัวนี้
โอ้
เอฟ ซี เพิ่นท่าโดนแล้ว
เอาสวัสดีทุกท่านนะครับผม ต่อไปเลยนะครับ ยาวๆไปเลยนะครับเอาไม่ขอยืใส่
คุณจะว่างไว้ใส่
เดี๋ยวมาให้เนี่ย
บ่มี
นั่นนั่นนั่นกระดาษพกอยู่แม่นบ่
บ่
โอ้เน็บกัน
เน็บอยู่เสือเจ้าเนี่ย
ยาวๆไปเลยนะครับ ปู่เสือเลยนะครับผม
พี่น้องเดี๋ยวเสียเบิ่ง
แต่ว่าคนมาน้อยหน่อย
ปูเสือ นี่คือปูเสือ
ทาง YouTube เห็นมันเล่าทำวัดอยู่บุ
เก้า เก้าห้าสาม
มันเล่าทำวัดห้องก็เฮ็ดจังไดล่ะพี่น้อง
ก็เอามือไม่ละเอาโทษก่อนโทษก่อน
อืม
ว่าเราโทรมากับไลฟ์สดอยู่เด้เปิดลำโพงไปเร่งเร่งเร่งเสียง
ล้านแตกล้านแตก
ล้านแตก
ร้านแตกว่าปูกราบนมัสการปู
ล้านแตก
กราบนมัสการค่ะ
ล้านแตก
กราบนมัสการ
กราบ
อ่า
ปู
นมัสการครับ
เจริญพร ล้านแตกบ้าทุกคน
บ่แตกดอกปูคือเก่าแล้วข้าน้อยซื้อแต่เก้าหก
นี่ว่าสามตัวที่แรกมันมาเจ้าจ้า
ซื้อ
ครับ
ซื้อเลขรถปัวซื้อแต่เก้าหก
เอาชุดแรกที่บอก
หืม
ชุดแรกอ่ะ
บ่ได้เอาแล้วปู
สามเก้าห้าสามเก้าสามห้ามันเห็นบ่
ครับผมใส่ละตัวเลขแล้ว
เด้
ปูได้จักใบปูปูได้หลายบันไดว่าตัวใดก็ได้หลายๆมือว่านนี่
ล้าน ล้านแตกเนาะ
สามแปดเมื่อจะสามแปดเก้าห้ามันไปออกของเดือนล่างเดี๋ยวออกของเดือนอ่ะ
ปูมาเน้นให้เก้าศูนย์ห้าเก้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าเก้าเป็นบ่ปูปูว่านนี่
อ๋อว่าหายเลยเก้าเลยเก้าเลยชุดแรกยังบอกอยู่
ครับในส่วนสามตัวตั้งแต่ปูให้ต้องว่าเนาะเก้าห้าสามเนาะปูเนาะ
อ่านั่นแหละได้ตัวนั่นแหละ
ได้ตัวนี้เห็นบ่ปู
ได้ตัวนั่นแหละ
ปูหมุนหกประตูเลยบ่ครับ
ว่าหมุนลงหมุนอ่ะ ต้นก็สองร้อยคูณสองร้อยหมด
โอ้ย
ว้า
สาธุสาธุปูอนุโมทนาสาธุน้ำเด้อปูข้าน้อยบ่ถือคือเก่า
หมุนหกประตู
น้องเบลระยำให้เลย
กับปูปล่อยต้องว่ากับสามตัวเนาะ
อืม
แม่นพูดอ่ะ
นี่ก็เรียบร้อยแล้วไง
ก็เก้าห้าสาม
พี่น้อง
เอามา
เลขปู
อ๋อแต่ว่าปูมาโค้งสุดท้ายเก้าห้าศูนย์ก็ยังติดเก้าห้าเนาะ
ร้อยเลย เลขแปดมันบ่มามันมาเลขสี่บ่เห็นบ่
อืมนี่ของสุดท้าย
เลขสี่แต่มากับมากับมาบ่มาว่าสี่กับสามมันบ่มาน้ำกันกันเลขคัดผมบอกนะ
ครับผม
เลขแปดก็ใส่
ครับ บานนี้ปูคำนวณไปปู
ไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็ เรียบร้อยแล้วหางเดียวก็เรา
เรียบร้อยเตรียมสมุดปากกาได้ไหมน้องเตรียมสมุดปากกานะครับ
หาง หางนึงหางเอกหางนึงหางล้อมมาเด้อ
เอา แล้วมานี่เตรียมตัวเขียน
ให้น้องเบลเขียน
น้องน้องซ่องน้องเบลก็ได้ว่าแต่
เอาไล่มือน้องเบล
ซ่องน้องเบียวก็สิได้อยู่แล้วที่ปู
ซ่องเบลคือไฮไลท์ให้สี่หาหางบ่เข้าซ้ำปู แสดงคือบ่ให้คือกัน
ปูให้
น้องเบียวว่าปู
หางเดียวก็บอกว่าเราเริ่มต้องซ้อมมือแรก
อยู่ช่องน้องเบลบ่มี
บ่มีแสดง
นี่ เห็นแล้วแล้วไม่ได้ศูนย์
นั่นตัวกลางโอเค
ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปดที่ปูต้องงวดต้องงวดว่าปูนี่
ศูนย์ห้าแปดสองหางเลยแหละ
โอ้เน้นๆเลยพี่น้องบ้านนี้
ศูนย์ห้าแปด
แต่เน้นหางเดียวเด้อ
ตัวใหญ่ๆเลย
เดี๋ยวพอ
ครับผม
รถรถที่บ้านนั้นหายง่ายเลยหมูแรงคือไปสวนมันกลุ่มเขาเปลือกอยู่
เอาก็ให้ซะก่อนแล้วของของปูโทรมาสามสี่สายเนาะข้าน้อยไล่สดอยู่เลยบ่ได้รับ
บ่โทรศัพท์ปูต้องเป็นจั่งซี้ ยามใดก็เป็นแต่จั่งซี้ อู้อู้อยู่
นี่ สี่ห้าแปดหางนึง
สี่ห้าแปด เบล
สองหางนั่นแหละ
อ๋อให้มาศูนย์ห้าแปดกับสี่ห้าแปดเนาะค่ะ
ตัวตั้นหางเดียวศูนย์ห้าแปดอ่ะ
ฟันหางเดียวศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปดขีดเส้นใต้สีแดงเลย
สองตัว
บนล่างเลยเด้อ
สองตัวปูมักตัวได้ปูสองตัวตัดให้แน่เขาหน่อย
ตัดเลย
มัดมัดตัวเดียวก็หาแปดเท่านั้นแล้ว
โอ้ห้าแปด
ศูนย์ห้าห้าแปด
ปล่อย
ศูนย์แปดเลย
ปล่อยจ้าจากันก็พอปีซ่าเลย
อ่ะ
แสดงว่ามาสูตรเดียวกันมันบ่ปู
โอ้กันเลยตัวเดียวดิเฮ็ดเดียวดิ
น้อยพอปีซ่ามาปล่อยเมื่อกี้นี่ก็ห้าแปดไหมปู
กับศูนย์แปดคือกัน
ศูนย์แปดคือกันดิ
เหลือใส่ตัดเอาของน้ำ แต่แต่มามาหางเดียวที่สุดคือหาแปด
ครับ
ยังแต่ยังบอกเรื่องพอเลยโทรศัพท์มันจะเบิดโทรศัพท์มันถือล้อผมบอกอยู่
ครับ
โทรศัพท์นี่มันก็สามเก้า
สามเก้าห้าน่ะโทรศัพท์ปูน่ะ
สามหาเก้าสามหาเก้าโทรศัพท์
สามห้าเก้า
อืม
หมายเลขโทรศัพท์ปูน่ะ
ยังบอกอยู่ บ่ฝันคือไว้เราโทรศัพท์ฝันว่าโทรศัพท์ระเบิดยังบอกอยู่
ครับ
ฟังเท่านั้นแหละ
เอาเท่านี้บ่ปู
เดี๋ยวจะขอไป
เท่านี้บ่
คือคือสั่นแท้ปูบาดนี่
บ้านสวนมันว่า
น้อยๆสั่นๆ
เด็กเสือ
ปูปู
เด็กผู้เสือเขาเขาต้องตองเด้อ
ครับ ปูท่วนท่วนบาดนี่เอามาท่วน
แล้ว ตัวแล้ว
ตัวเลขตัวเลขพี่น้อง แคปหน้าจอท่านที่
วิ่งหยังปูให้วิ่งหยัง
ปูวิ่งหยังปู
มีแปดนั่นแล้ว
วิ่งแปด
วิ่งแปด
แปดกับมานี่แล้วสองตัวนั่น
มันเขียนเลขวิ่ง
เอามาเขียนกันอ่ะ
วิ่งแปดสุดเดียวเลยเดี๋ยวก็ได้วิ่งแปด
อืม
กันอืม
มีแปดกับหาร่องอ่ะ
อ่ะ
วิ่งเด่นแปดรองห้า
นะ
ก็นั่นแหละ แต่บัตรสิจับลงล่างให้จับศูนย์แปดกับศูนย์ห้าเลยลงล่าง
ศูนย์แปดกับศูนย์ห้า
ก็น้ำกันนี่แหละ
อืมเอาบนล่างไปรวด
ลงล่าง
เขียนบนล่างไปเลยมัน
ค่ะ
เป็นบนล่างอะไร
เท่าแต่มามาบัตรศูนย์มามันถึงมาล่าง แต่เขียนบัตรละเอียดหรอกน้องแม่เดี๋ยวให้ละเอียดก่อน
จ้า ปูได้เท่าไหร่ก็ปู
ก็ตา
ล้านแตกวะติ
ได้ ได้ได้ได้โทษถึงสามร้อย โทษได้สามร้อย
เต่งได้ปู
ถึงกับสอง
เต่งได้สอง
ตรงสอง
ตรงสอง
รู้แล้วว่า
โตดสามโอ้ยอยากอยากโตดมาเต่งได้เนาะปู
อืมอืม
ที่ได้ยัง
<laughs>
ว่าสิไปซื้อ
ไง
อืม
สู้หลายหัวมา
โทรศัพท์
ปูปูซื้อโทรศัพท์ใหม่เนี่ยเด้อปู
มีก็ได้บ่ได้ดอกมันยังลืม ครับผมเดี๋ยวจะเที่ยวกันให้ดอก
ซื้อโทรศัพท์ใหม่เนี่ยมันอู้โพดเสียงโทรศัพท์ปู
ซื้อไม่แล้วนี่
ฟังบ่ชัดแหม่จ้า
เดี๋ยวมือมือ
ครับ
มันโดนแห้งมันเต้นยังไง โทรศัพท์มันจะปีมากอะไรเลขมันแม่มันจะปีแล้ว
เอาทางเพจกลับหัวพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ้งอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้เอาพี่น้องทาง YouTube เบิ้งก่อนนะครับพี่น้องทางเพจ กะเดี๋ยวสิเบิ้งให้เบิ้งอยู่เด้อนะครับ
เรื่องครับมันเต้นมันโดน
อืม อ่ะ
มันหาปีแล้ว
จับกระดาษโซ่นานๆหน่อยค่ะโซ่นานบ่ได้คุณอังเคิล เอ ไอ สิจับ
เลขโตเสือเงินบ่ขาดกระเป๋าเด้อบ่ไม่ออกมันจะเข้า
ชุดชุดปูเสียเลขปูเสียเงินบ่ขาดกระเป๋าบ่ปู
มันจะออกบ่ไม่ออกบ่ไม่เข้า
<laughs>
<laughs>
ได้ไป มันจะเข้าไม่ใช่เสีย
เว้าผิด
มีแต่ข่าวบ่มีออก
กระเป๋า
มีแต่เขามีออกมันบ่ปู
บ่ปู
ไม่ออก
โอ้ปูได้เท่าไหร่ได้จัก
ไม่จะเข้า
แล้วถือกสูงวัดดิ
แสน แม่น
แล้วถือกสูงวัด
เอาเท่านั้นยังพอปั้นจะจ้าเรื่องวันนี้
ครับผม
ฟันจะจะตัวใดครับปู
ฟันจ้าจ้า
ไงจ้าตัวเดียวเลยละหาแปดแปดห้านั่นน้ำโหลด
ฟันจะจะห้าแปดแปดห้านำมันโหลดปูว่า
มันจะมากศูนย์ห้าศูนย์แปดก็ซื้อเอา
ครับ
มันอยู่ในหันแหละ
ครับ
ตัดเด่นเอาแม่นบ่ปู
อ่า
ปูสิโตดบ่งวดนี่
สิหมุนคือเก่านั่นแหละ
ปูอย่าโตดเถอะ
ถ้าจะเล่นหมุนนะ
จ้า คันปูโตดเขาน้อยสิยักเต็ง
เล่นหมุนไป เป็นง่ายอยู่เลยกูเสือแต่ ยักก็ได้หรอกยักกระโดดเลยแหละ
ยักไก่ได้ใจเต็มเต็มที่
ยักเลย ยักเลยกูเสือยักก็ต้องมีแขวเด้อยักเลยกูเสือ
<laughs>
เหล็กกูเสือผู้ใดยักต้องมีแขวได้บ่มีแขวยักบ่ได้เด้
อืม
ใส่ละ เอฟ ซี งวดนี้ขอด้วยนะ
เจริญพรนะแม่
มีมีจ้ะ
ครับกราบนมัสการครับปู่ครับผม
บอกกันต้อง ไป อ้าวเจริญพรหวานโน้หัวมวนไป
จ้
ครับ
ตอบงาน
า
สาธุ สาธุ
ขอบพระคุณปูหลายๆค่ะปู
ไปบุญมันเบิ่งเอาเด้อเบิ่งแบบตี้ทั้งหลายเบิ่งเอาค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ยอมพอได้
ครับผมขอบคุณครับ
กูก็สิเอาน้ำด้วย ให้เราไม่รวยทุกคนผู้ใดเบิ่งของผู้เสือรวยรวยรวยเลยแหละ
สาธ
สาธุ
สาธุ
ุ
มีแต่เขาออกบ่มี เงินน่ะ
เลขน่ะออกอยู่แต่ว่าเงินน่ะ
เงินมีแต่เขาออกบ่มีเงินน่ะ
เงินมีแต่เข่าพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ
เว้าเรื่องเงินเด้อ
ครับ
ไม่ได้เว้าเรื่องเลข อ่าฉะนั้นแหละโยมพ่อเจริญพรได้บุญหลายๆ
ครับ ครับผมกราบนมัสการครับปู่ครับ
กราบนมัสการค่ะปู
เออ
ครับ
สาธุค่
เจริญพร
เอา
ะ
โยมแม่
ครับผม
เจริญพรโยมแม่